สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำนายดวงชะตากันนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด สิงหา สองห้าหกสาม กันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระนะครับ แรม สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ปีชวดนะครับ เรามาทำนายดวงชะตากันเลยนะครับ เริ่มต้น คราวนี้อาจารย์เปลี่ยนเริ่มต้นเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เจ้าชะตาคนที่เกิดวันจันทร์ที่มีผลกระทบต่อวันที่ สิบแปด สิงหา สองห้าหกสาม นะครับ อันนี้จะดูดวงเป็นรายวันนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันนี้ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ จะได้โชคได้ลาภนะครับ ถ้ามีการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ท่านนับถือนะครับ ก็จะเกิดผลดีหรือทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนา เกิดผลสำเร็จดังความตั้งใจสิ่งต่อสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่ สิบแปด สิงหานะครับ การงานของท่านนะครับ ให้ระวังเรื่องการทำงานที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับ อาจจะมีการโดนโกงขึ้นมาได้นะครับ ก็ให้ระวังนะครับ การทำงานสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ ถ้าคุณทำงานร่วมกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องเอกสารต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ คนเกิดวันพุธ วันพุธนั้น คุณจะมีโชคลาภนะครับ ได้จากเพื่อนฝูงนะครับ หรือคู่ครองนะครับ ก็จะทำอะไรนะครับ ก็เพื่อนฝูงคู่ครองจะนำพาโชคลาภมาให้นะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสจะโดดเด่นเรื่องการเงินนะครับ มีภาระใช้จ่ายสูงนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายให้วางแผนเรื่องการเงินให้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ คุณจะมีผู้ใหญ่ผู้ชายสนับสนุนเรื่องการงานต่างๆนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับทำอะไรก็จะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับ คอยสนับสนุน คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับ ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา ที่ดินก่อสร้างต่างๆครับ ให้ระมัดระวังผู้หญิง ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับ ในการดำเนินธุรกิจหรือร่วมหุ้นกันนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องเอกสารต่างๆนะครับ ต่อไปวันสุดท้ายครับ วันคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คู่ครองของท่านนั้น จะให้โชคลาภชื่อเสียงนะครับ ท่านเป็นอย่างดีนะครับ แต่ต้องเป็นคู่ครองที่มีลักษณะที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาตินะครับ หรือเป็นแฟนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะให้เรื่องโชคลาภเป็นอย่างดีนะครับ หรือสนับสนุนทุกเรื่องการงานการเงินท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะครับ ในการดูดวงประจำวันนะครับ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องฤกษ์ยามนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด สิงหานะครับ เริ่มต้นก็คือเวลาที่ดีสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือ สิบห้าจุดหนึ่งห้า ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สีมงคลประจำวันนี้คือสีส้ม สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ ทิศโชคลาภประจำวันนี้คือทิศเหนือนะครับฤกษ์ยามวันนี้ก็คือเหมาะสำหรับการเริ่มต้นเจรจาต่างๆนะครับ หรือการทำบันทึก เอ็ม โอ ยู ต่างๆ ในการทำธุรกิจในระยะยาวนะครับ ก็นี้จะเป็นภาพรวมทั้งดวงชะตาทั้งเจ็ดวันนะ คนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ แล้วก็เรื่องฤกษ์ยามต่างๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ